ครับสวัสดี FC สู่ผู้สุคนครับวันนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟตำบลโพธิ์ชัยอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับหนองผือนั่นเองนะครับผมอ่ะรายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับบั้งที่หนึ่งแอดเทวดานะครับบั้งที่สองมอดเทวดาบวกเจนจิลานะครับบั้งที่สามกำนันสังลุยหนึ่งนะครับบั้งที่สี่ท้าวเวสสุวรรณบั้งที่ห้ามอดเทวดาบั้งที่หกแบ่งมีชัยบั้งที่เจ็ดกำนันสังลุยสอง บังที่แปดอรไทยเบิกฟ้านะครับบังที่เก้า ซุ่มสาวเมินนะครับบังที่สิบพยัคฆ์เหนือเมฆนะครับสิบเอ็ดอเฉลิมพลนะครับตุลาการโดยบาวดอกคูณนะครับ อ่ะ ส่วนฟรีบ่ฟรีบ่ฮู้นะครับผมเพิ่นบ่ได้โพสต์ลงว่าฟรีบ่ฟรีนะครับผมหรือสิปักโบลุงหลอดก็บ่ฮู้นะครับเอาซื้อเอาเองละกันนะครับผม <laughs> ลุงหลอดก็บ่ฮู้คือกันนะครับหากผู้ใดฮู้นะครับผมว่าอ่าปักโบหรือฟรีก็อ่าโพสต์ลงใต้คลิปลุงหลอดให้แน่นะครับผมว่าตอบคอมเมนต์โพสต์ไว้ใต้คลิปลุงหลอดนี่แหละครับอ่าส่งข้อความไว้นะครับ ผู้ใดเขามานะครับอยากฮู้ก็สิได้เข้าไปอ่านในคอมเมนต์นะครับว่าฟรีบ่ฟรีนะครับหรือปักโบจักบาทก็บอกพี่น้องกันไปนะครับ ส่วนมากเพิ่นก็สิถามแต่เรื่องนี้แหละครับปักโบเท่าใดนี่ครับซึ่งลุงหลอดบ่ฮู้นะครับ <laughs> ก็เลยจักสิตอบว่าจังใดนะครับอ่ะ ความชอบส่วนตัวของลุงหลอดก็มีให้พี่น้องนะครับสามบังแขนๆนะครับผมมักเสียเลยนะครับเจนจิลาบวกมอดเทวดานะครับกับมอดเทวดานะครับเสียไปโหลดนะครับ แล้วก็อเฉลิมพลนะครับสามบังนี่แหละนะครับลุงหลอดมักนะครับผมมาส่วนบังอื่นก็เบิ่งเบิ่งเอานะครับผม เอ่อ ก็เหลือแต่หมานนั่นแหละนะครับผมโศกภัยมานมั่นนะครับบางเทื่อบังไฟบ่ฮู้จักก็ผ่านได้เสยเพราะว่ามันราคาถูกนะครับขึ้นไปบ่ลำดับก็กินง่ายเลยนะครับราคาต่ำๆนะครับ แต่ส่วนมากแท้ๆนะครับบั้งไฟบ่เก่งมันก็ไปนำมันก็บ่เก่งคือกันนะครับราคาต่ำมันก็บ่ผ่านนะครับเออมื้ออื่นนี่ก็บั้งไฟก็พอมีให้ลุ้นอยู่นะครับ บั้งใหญ่ๆก็มีแอดเทวดาอเฉลิมพลจังซี่นะค่ายยักษ์ใหญ่นะครับผมเจนจิลาจังซี่นะครับค่ายยักษ์ใหญ่นะครับอรไทยก็ถือว่าเก่งอยู่นะครับอรไทยก็ได้บ่ธรรมดาคือกันนะครับลุงหลอดก็ว่าถือว่าเป็นบั้งไฟเก่งอาจจะเป็นบั้งไฟแอบแซบกันได้นะครับผมพยัคฆ์เหนือเมฆนี่ก็ไปเบิ่งกันนะครับซุ่มสาวเมื่อนจังซี่นะครับแบงค์มีชัยนี่จักของไผนะครับ บ่น่าจะเป็นบ่าวแบงค์ดอกมั้งนะครับนั่นแบงค์คนดีนะครับ <laughs> อันนี้แบงค์มีชัยบ่น่าจะแม่นบ่าวแบงค์อ่ากระสร้างดอกนะครับผมมา มื้ออื่นนะครับผู้ใดไปขอโชคให้หมานขอให้หวานเจี๊ยบๆนะครับความชอบส่วนตัวของหลอดก็บอกไว้ก่อนนะครับเป็นความชอบส่วนตัวอีหลีอีหลอนะครับบ่ได้เกี่ยวกับค่ายบั้งไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ